มา วันนี้จะมาทำหลนปูเค็มกันนะครับ ออกไปซื้อของในตลาดมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาเริ่มลงมือหั่นพริกกันเลย พริกจะหั่นเล็กๆ เป็นแว่นให้ครบสามสีเลยนะครับ พอหั่นพริกครบแล้ว ต่อมาด้วยซอยตะไคร้เลยนะครับ ซอยให้เป็นแว่นเล็กๆ ซอยตะไคร้เสร็จก็มาซอยใบมะกรูดต่อเลย ใบมะกรูดเสร็จก็มาต่อด้วยหัวหอมนะครับ ซอยให้พอสวย พอหั่นทุกอย่างครบแล้ว จากนั้นก็มาเริ่มแกะปูกันเลยนะครับ แกะหัวแยกออกจากตัว เตรียมเครื่องที่จะทำทุกอย่างครบแล้ว จากนั้นก็มาเริ่มทำ ตั้งหม้อใส่น้ำกะทิ รอให้น้ำกะทิเดือด เอาหัวหอม ตะไคร้ที่เราซอยใส่ลงไป รอสักพัก ให้น้ำเดือด คนทุกอย่างให้เข้ากัน และต่อมาด้วยใส่หมูสับ แล้วคนให้หมูสับสุกเลยนะครับ สุกแล้วต่อมาก็เริ่มใส่ปูเลย ใส่ปู รอจนปูสุกหรือปูเปลี่ยนสี พอปูเปลี่ยนสีแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยที่เราเตรียมไว้เลย ใส่ทุกอย่างเสร็จทีนี้ก็เหลือแต่ชิมรสชาติแล้วมาปรุงกันเลย ใส่เกลือปลายช้อน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อน ต่อมาก็ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อน ใส่ผงชูรสไปนิดนึง ปรุงจนได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่ไข่ไก่ไป คนให้เข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ก็ตบท้ายด้วยพริกสามสีที่เราซอยไว้ ตั้งให้เดือดอีกครั้ง เสร็จเรียบร้อย มาลองชิมกันดู